สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับนุช channel นะคะ วันนี้แอดพาท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านมาที่ ศาลเจ้าแม่นางซิวนะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็มาเป็นครั้งแรกนะคะ มาถึงปุ๊บ ยังไม่ได้มาไหว้นะคะท่านผู้ชมแอดก็ขนลุกทั้งตัวเลยนะคะท่านผู้ชม แอดจะให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยมากๆค่ะท่านผู้ชม ก่อนที่จะไป2ตัวเด็ดๆนะคะแอดก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะท่านผู้ชม ตามแอดมาเลยค่ะแอดจะพาไปส่องตัวเด็ดๆนะคะ เมื่อกี้ตอนที่แอดจุดธูปนะคะท่านผู้ชมสายตาของน้ามณีนะคะก็เหลือบไปเห็นตัวเด็ดๆนะคะตรง ขาของแม่นางชิวนะคะ
ก็ยังชัดอยู่เนาะ
จ้ะ
เห็นไหมนุช
เห็นจ้ะ อุ้ยฝั่งนี้เห็นห้าเห็นตัวใหม่
เห็นตัวใหม่ปะ
จ้ะ ห้าเหมือนห้าอะไรนี่ ห้า
ห้าตรงไหนเนาะ
นี่จ้ะตรงนี้จ้ะ
เอาข้างบนนั่นนะ
ห้า จ้ะนี่จ้ะนี่ตรงนี้จ้ะ
ห้าตัวเดียวปะ
เห็นห้าตัวเดียวเหมือน58
เหมือน58
จ้ะ
แต่เราเห็นค่ะแต่แอดมินีเห็นข้างล่างก่อนเนาะ
จ้ะ
เห็นข้างล่างนะคะคือจะไม่ค่อยชัดนะคะท่านผู้ชมถ้าส่ง ในโทรศัพท์นะคะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ แต่มองด้วยตาเปล่าชัดเจนมากนะคะ ไม่มีอะไร
มีอะไรชี้
ธูปก็เป็นใจมากเลยเนาะ
<laughs> อยู่ไกลมือมากๆเลยนะ
ใช่คิดว่าจะเอาอะไรก็ได้ดังใจนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะ ตรงนี้เป็น9นะคะเอ็มนีเห็นนะคะ9มาอย่างนี้นะคะ
เห็นก่อนที่จะ
ใช่
ถ่าย
ตอนที่เรานั่งจุดธูปอะ
จ้ะ
ตรงนี้เป็น6เป็น6นะคะตรงนี้เป็น8 8ตัวใหญ่มากนะคะ8ตัวใหญ่มาก นี่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชม9 6 8 3ตัวเลยเนาะ
จ้ะ3 ตัวเลยจ้ะ
ไหนนุชเห็น5ตรงไหน
5ตรงกลางตรงนี้จ้ะ
ชี้
เนี่ยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะชี้ให้ดูนะคะ ตรงนี้เลข5 5ตรงนี้เอ้ยตรงนี้ข้างบนตรงนี้เลข8
มา
จ้ะ
อ๋อ8 5ข้างบนนะ
จ้ะ
เราดูก่อน แต่แอดไม่ได้มองไม่เห็น ชี้ใหม่
ยังไงก็58นะนี่
อนุชชี้ใหม่ค่ะ
ตรงนี้นะจ๊ะเลข5นี่เลข5ข้างบนนี้เลข8 58
58
จ้ะ
ก็แสดงว่าเจ้าแม่เนาะเราขอเนาะ
จ้ะ
เราขอ3ตัวแต่เจ้าแม่ให้ทั้ง3ตัวแล้วก็2ตัว
ก่อนที่จะมาถึงนะคะท่านผู้ชมก่อนที่จะจุดธูปนะคะแอดมาถึงแอดขนลุกมากๆเลยค่ะ
ใช่ขนลุกอันนี้หยุดยังหายยัง
หยุดแล้วจ้ะได้ไหว้แล้วก็หยุด
เนาะ
จ้ะเมื่อกี้ยังไม่ได้ไหว้
ตอนที่ยังไม่ไหว้ก็เห็นบ่นว่าขนลุกขนลุก เนาะ
จ้ะ
นุชเคยมาไหม
ไม่เคยมาจ้ะมาเป็นครั้งแรก ก็เป็นบุญเป็นวาสนานะคะที่ได้มา
ได้มาเจอเจ้าแม่นางซิวเนาะ
จ้ะ จ้ะ ว่าจะมาตั้งนานแล้วก็ได้แต่บ่นว่าเมื่อไรจะมาเมื่อไรจะมา <laughs> วันนี้ก็เป็นโอกาสดี
ว่าจะมาตั้งแต่เมื่อวานนะ
จ้ะ
ไม่ได้มานะคะท่านผู้ชมวันนี้นะคะถือโอกาสมานะคะ ได้มาจริงๆนะคะในวันนี้นะคะและก็งวดนี้ด้วยนะคะ
จ้ะ
งวดวันที่1 เมษายน
พรุ่งนี้ก็จะเป็นวันรวยแล้วนะคะท่านผู้ชมวันนี้จะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะแอดก็เลยมาตามหาตัวเด็ดๆให้ท่านผู้ชมแล้วก็
ใช่
FC ทุกท่านนะคะ
ค่ะ วันนั้นวันที่เราขึ้นไปเนิน400เนาะ
จ้ะ
เจอคนบ้าน บ้านนี้อะเนาะ
จ้ะ
ทับทิมสยามนะคะ
จ้ะ
2 คน 3 คนนะคะท่านผู้ชม ก็เขาบอกว่าเขาอยู่แม่นางซิวเนาะ
จ้ะ
อยู่บ้านแม่นางซิวเขาบอกว่าอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมก็เลยแอดมินก็เลยถามว่า มีคนไปขอโชคลาภแม่นางซิวบ้างไหม
เขาก็บอกว่ามี
เขาบอกว่ามีเนาะ
จ้า
ส่วนมากจะออกฮานอยเขาบอกเนาะ
จ้าส่วนมากจะออกฮานอยรัฐบาลจะไม่ค่อยออก
แต่ก่อนรัฐบาลออกบ่อยช่วงแม่นางซิวดังๆ
จ้า
จะบ่อยมาก ดังมากช่วงนั้นนะแม่นางซิวเดี๋ยวนี้เงียบนะคะ แต่ก็มีคนมาขอโชคขอลาภอยู่นะคะ ได้พูดคุยกับ คุณพี่เนาะ
จ้า
วันนั้นนะที่ ตอนที่เราจะขึ้นไปเนิน400
จ้า
ก็บอกว่าส่วนมากก็มีคนมาขอบ่อย
ขอบ่อยแล้วก็ถูกบ่อย
ถูกบ่อย ฮานอย
จ้า
ฮานอยแล้วก็ลาวเนาะ
ค่ะ
หวยลาวหวยฮานอยนะคะ
ก็ถือว่ายังให้โชคให้ลาภอยู่นะคะ
ให้อยู่เหมือนเดิมแม่นาง
ให้อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าจะเปลี่ยนจากรัฐบาลเป็นฮานอย
ใช่
เป็นลาว
จ้ะไปอย่างนั้นนะเนาะ
จ้า
ก้าวชัดมากเลยนะ มองด้วยตาเปล่าเนี่ยชัดชัดนะ มองเห็นไหมนุช ตั้งตรงนี้
นี่ไหมตรงนี้ก็เห็นจ้ะ แต่มองอีกมุมหนึ่งตัวนี้จะเป็นเลข9ใช่ไหมนะ ใช่ไหม
เก้าไปยังไงเก้ากลับหัวบอก
9กลับหัว
ถ้าเก้ากลับหัวก็เห็นอยู่6
จ้ะ6กับ
เป็น6
ว่า69ก็ได้นะนี่
ตรงนี้3ตัวก็ 968ถ้าตัดเล่นก็9669
จ้ะ
68 86 98 89นะคะถ้าตัดเล่นนะคะท่านชม2ตัว ไม่แน่นะคะเพราะว่าเคยเจอเนาะ
จ้ะ
ตอนแอดมินอยู่ผีเรือล่มอ่ะ
จ้ะ
จะเห็นตามแขนตามขาของเจ้าแม่นะคะก็จะให้ถูกนะ
อ๋อ จ้ะ
จะให้ถูกตอนเรือล่มดังๆอะค่ะ
จ้ะ
ตอนนี้เรือล่มก็ดับไปแล้วนะคะ ไม่ค่อยมีคนมา เหมือนแต่ก่อน
เดี๋ยวแอดจะส่องให้ดูใกล้ๆแล้วก็ชัดๆนะคะท่านผู้ชม
นี่นะคะก็มาจุดธูป ขอนะคะขอแม่นาง สร้างศาลเจ้าแม่นางซิวนะคะ แล้วก็แอดมินีก็เคยเข้าไปหา
อ๋อข้างในใช่ไหมคะ
ข้างในที่เจ้าแม่นางซิวอยู่นะคะ
อ๋อเป็นศาลที่อยู่ข้างใน
จ้าใช่
อ๋ออันนี้เป็นศาลข้างนอกที่เขาเอาไว้แบบ
จ้าคนละรูปเลยนะ
อ๋อ
คนละรูปเลย
คนละรูปเลยเหรอคะอุ้ยขนลุกอุ้ยท่านผู้ชมค่ะขนลุกมากๆเลยค่ะ
ใช่อันนี้ คนละรูป ไหนดูสิ
นี่ค่ะ
วันนั้น โชคดีมากที่มาแล้วก็ได้เข้าไปข้างใน
จ้ะ
จ้ะพอดีผู้ใหญ่บ้านอยู่
อ๋อจ้ะ
จ้ะเขาเปิดทำความสะอาดพอดีเขามีงาน
เขามีงานก็เลยมีโอกาสได้เข้าไป
มา ใช่ค่ะ
โอ้เป็นความโชคดีของน้ำมณีนะคะท่านผู้ชม
จริงค่ะเพราะว่า ไม่มีใครได้เห็นง่ายๆนะคะข้างในนะ
จ้ะ โอ้
ขนลุกอีกแล้ว พูดถึงก็ขนลุกเหมือนกัน ลุกทั้งหัวเลย
ทั้งตัวเลยนะคะท่านผู้ชมขนลุกอีกแล้วนะคะท่านผู้ชม
ใช่ ทั้งแขนแล้วก็ทั้งหัวนะคะแอดมินีก็ขนลุกเหมือนกันตอนแรกนะคะ ไม่ขนลุกนะคะแต่พอพูดถึงว่า ข้างในก็ขนลุกมันเย็นๆน่ะ
จ้ะ
เย็นๆแล้วก็เงียบ
ได้เข้าไปกี่ครั้งคะ
ครั้งเดียว
โอ้ครั้งเดียวก็ถือว่าโชคดีนะคะที่ได้เข้าไป
จ้ะ โชคดีมาก คืออยากเห็น อยากเข้าไปแต่ไม่มีโอกาส
จ้ะ
แต่วันนั้นมา โดยที่เราไม่รู้ล่วงหน้าน่ะ
จ้ะ ก็เลยได้มีโอกาสเข้าไป
ใช่ค่ะ
โอ้โชคดีมากๆเลย
เราไม่รู้ว่าเราจะได้เข้าไปข้างใน มาก็เจอผู้ใหญ่บ้าน เขาก็บอกว่าเข้าไปดูเลยเขาบอกว่าอย่างนี้นะเขาก็พาเข้าไปนะคะ
จ้ะ
วันนั้น
โอ้โห
เลยเป็นบุญมากนะคะ วันนี้ลูกหลานมาขอนะคะขอเจ้าแม่ค่ะ ขอโชคขอลาภขอพรนะคะ ขอสิ่งดีๆไปไหนมาไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะเจ้าแม่ สุดท้ายลูกก็ขอโชคลาภกับเจ้าแม่นะคะ
แล้วก็ได้ด้วยนะคะท่านผู้ชม
ได้ได้เห็นแล้วนะคะ
ได้ทั้ง 2ตัว 3ตัวนะคะ
แล้วก็เห็นด้วยเห็นชัดเจนเลยเนาะ
จ้าเมื่อกี้เห็นชัดเลยจ้ะ เดี๋ยวเอสจะส่ง เขาเรียกว่าอะไรเนาะ
น้ำ
น้ำในโอ่งของเจ้าแม่นะคะท่านผู้ชม สุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ท่านผู้ชมและก็ FC ทุกท่านโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอลาไปก่อนจ้า